โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศสุดฟินเลยนะครับ ฟังเสียงต้นสนแล้วก็มาต้มกาแฟนะครับนู่น นะครับไฟกำลัง มอดเลยนะครับนี่ก็ นี่ครับได้หม้อลูกนี้ก็โอ้โหคุ้มเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ หม้อหม้อลูกนี้ลูกเดียวก็คุ้มแล้วไปไหนมาไหนก็สบายเลยครับ หม้อหุงข้าวมีพร้อมนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาดื่มกาแฟพร้อมกันนะครับ